สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford by Boong อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะพาเจ้าสุดหล่อด้านหลังค่ะมาโชว์ตัวคันนี้นะคะเป็นรุ่นยอดนิยมเลยเป็นกระบะยกสูงที่ราคาถูกเนาะแล้วก็แต่งสวยด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นRanger XL Plus Sport ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ6 สปีด มาชมกันค่ะว่าวันนี้บุ้งจะแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มเลยตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสกู๊ปตัวเตี้ยจ้า เพราะว่าแต่งเพื่อความสวยเฉยๆเนาะตัวนี้ ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็สีดำด้านค่ะ ตัดด้วยสีขาวเนาะสีเดียวกับตัวรถจ้า มาจ้าต่อเลยตัวนี้นะคะ ชุดกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าตัวนี้เราเรียกตัวชุดกระจังหน้า F150 Spider ค่ะ จะมีไฟสีขาว 3 จุดเห็นไหมเอ่ยนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้อักษรนะคะ เป็นตัวดำตัดด้วยขอบแดงนั่นเอง มาจ้าแล้วก็ดูแข้งกันกระแทกข้างล่างนะคะ ตัวนี้จริงๆอ่ะมันเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากทำเป็นสีอื่นนะคะแจ้งได้เลยจ้ามาต่อเลยตัวเอกลักษณ์ของตัว F150 Spider นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัว C อะค่ะ เป็นไฟ LED เข้าหากันนะคะ เสริมหล่อด้วยไฟหน้าจ้า ตัวนี้ไฟหน้ามาแต่งนั่นเอง จะมีมัดแต่ง3ขีดค่ะ มีไฟ daytime นะคะ แล้วก็ไฟลูกแก้วจ้าตัวนี้ไฟลูกแก้วค่ะ จะมีให้คุณลูกค้าเลือกระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดงนะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเลยนะมาเพิ่มอีกนิดนึงก็จะเป็นครอบไฟหน้าจ้า เพิ่มความสวยงาม อ๋อ ลืมบอกไป ตัวนี้จะมีเราใส่เพิ่มเข้าไปเป็นไฟตัดหมอกให้นะคะ เพราะว่าตัว XL Plus อะค่ะ จะไม่มีไฟตัดหมอกมาเหมือนตัว XLT เนาะ มาต่อด้านข้างเลยจ้า ด้านข้างนะคะ ตัวนี้เราจะใส่ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วให้คุณลูกค้านะคะ ตัวนี้ป้องกันสีรถเนาะ กรณีที่เกิดเหตุจริงๆ จะโดนซุ้มล้อก่อน และจะไม่โดนสีรถคุณลูกค้าเนาะ ต่อเลยจ้า ล้อแม็กสวยๆค่ะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ยางมอนเตอร์ AT3 ยอดนิยมเลยค่ะ ตัวนี้ทั้งลุยได้ทั้งสายเรียบอะไรเงี้ยได้หมดจ้า มาต่อเลยสติกเกอร์ค่ะ ตัวสติกเกอร์ลายคนตัวนี้เห็นไหมลูกค้าเลือกคำว่า Ranger ค่ะ แล้วก็ข้างล่างจะมีคำว่า Wildtrak สีแดงเนาะ ตัวนี้มีลายให้คุณลูกค้าเลือกเยอะแยะเลยค่ะ แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะมาเสริมหล่ออีกนิดนึงเนาะด้วยตัวเบ้ามือจับค่ะ เบ้ามือจับตัวนี้นะคะ ป้องกันรอยเล็บโดยเฉพาะเลยนะคะ คุณลูกค้า เวลาลูกค้าเปิดรถอะค่ะ เล็บมันจะขูดประจำอยู่แล้วเนาะ แล้วต่อด้านบนเลยจ้าก็จะมีคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ราวหลังคา จะแจ้งว่าราวหลังคาตัวนี้ค่ะ เราติดเฉยๆเนาะหล่ออย่างเดียวนะคะ ใช้งานจริงๆไม่ได้นะจ๊ะ มาเลยค่ะ มาดูไฮไลท์สุดหล่อค่ะ ตัวนี้เป็น roll bar เหล็กของ Outlander ค่ะ ตัวนี้แข็งแรงและสามารถใช้งานได้จริง ๆนะคะ แล้วก็ผูกมัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยเนาะ เพิ่มเติมอีกนี้ค่ะ ครอบฝาถังน้ำมัน ตัวนี้เราให้คุณลูกค้ามาด้วยเนาะมันจะได้เข้าชุดกัน มาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็เราก็จะใส่ครอบไฟท้าย ครอบไฟท้ายค่ะ แล้วก็ตัวดาบท้ายค่ะ ตัวนี้ ที่สวยจริงๆเลย จะเป็นกันชนเหล็กของ Outlander ค่ะ ตัวนี้แข็งแรงเนาะ เราสามารถนั่งได้ปีนได้อะไรอย่างนี้ค่ะ เอาไว้ใช้งานจริงๆเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนาะบุ้งอ่ะยังไม่ได้บอกโปรโมชั่นเลย โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ แต่งแบบนี้เลยนะ ใช้เงินออกรถเพียง 39,900 บาทเท่านั้น คุณลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ ยังไงฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ